สวัสดีครับ นี่คือ TV 360 องศาเรื่องเด่นเย็นนี้กับผมธนินวัฒน์พัฒนาวิรคุณนะครับวันศุกร์สุดสัปดาห์ติดตามการคาดการณ์อากาศสัปดาห์หน้าครับ สัปดาห์หน้าเราจะเข้าสู่ 2 เดือนเต็มของฤดูฝนไทยปี 2557 แล้วนะครับถ้าว่าผลงานฟ้าฝนที่ผ่านมายังเรียกว่าน่าผิดหวัง สัปดาห์หน้าก็ยังถือว่าเป็นข่าวร้ายของพี่น้องเกษตรกร เพราะว่าแนวโน้มฝนไทยยังสร้างความผิดหวังให้อยู่เช่นเดิมครับ จากกราฟิกข้อมูลอากาศของครอบครัวข่าว 3 ตั้งแต่วันอาทิตย์นี้ ลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ซึ่งเป็นลมประจำฤดูฝนจะมีกำลังที่แรงขึ้นนะครับ แถมมีหย่อมความกดอากาศต่ำสัญลักษณ์รูปตัว L นะครับจะมาอยู่แถวๆเวียดนามตอนบนและอ่าวตังเกียแบบนี้ครับพื้นที่ที่อยู่ใกล้ๆกับหย่อมความกดอากาศต่ำก็คือเหนือและอีสานตอนบน และด้านรับลมมรสุมก็คือด้านตะวันตกของประเทศนะครับ แล้วก็ภาคตอนออกนั้นจะมีฝนเพิ่มมากขึ้น แล้วตรงกลางๆจะเป็นอย่างไรคำตอบก็คือจะมีฝนไม่ค่อยต่างจากสัปดาห์นี้ครับข้อมูลการคาดการณ์ฝนรายสัปดาห์ของกรมอุตุนิยมวิทยาระบุว่าสัปดาห์หน้าบริเวณที่มีแนวโน้มฝนตกทั้งสัปดาห์ไม่ถึง 15 มิลลิเมตรหรือไม่เพียงพอต่อการเกษตร ฟังดีๆนะครับ ภาคเหนือก็คือที่ลำปาง ลำพูน ตาก สุโขทัย กำแพงเพชร มาจนถึงเพชรบูรณ์เลยนะครับ ส่วนภาคอีสานก็คือที่เลย ขอนแก่น หนองบัวลำพู ชัยภูมิ มหาสารคาม นครราชสีมา และบุรีรัมย์ครับ ไปดูที่ภาคกลางบ้างนะครับ ก็คือจังหวัดในลุ่มเจ้าพระยาไล่มาตั้งแต่นครสวรรค์ลงมาจนถึงสมุทรปราการนะครับ ต่อด้วยด้านตะวันตกก็คือราชบุรีไปจนถึงประจวบคีรีขันธ์สำหรับภาคใต้จะอยู่ฝั่งอ่าวไทยครับ ก็คือตั้งแต่สุราษฎร์ธานีลงไปถึงนราธิวาสครับ ดังนั้นสรุปพยากรณ์ 360 องศาครับ ในพื้นที่ฝนน้อยขอให้ใช้น้ำอย่างประหยัดนะครับ แถมตามเขื่อนต่างๆ ก็ยังไม่ได้น้ำเพื่อเติมเขื่อนมากนักด้วยครับขณะที่คนที่อยู่ในพื้นที่ฝนตกเพิ่มก็ขอให้ระวังอันตรายจากฝนตกหนัก และสำหรับกรมป้องกันบรรเทาสาธารณภัยนะครับได้ออกมาเตือนแล้วครับ8จังหวัดภาคใต้ระวังฝนตกหนักและคลื่นลมแรงตั้งแต่วันนี้ถึง 29 กรกฎาคมครับ ปิดท้ายวันนี้นะครับกับสีสันดารารักโลกครับมาร่วมกันรณรงค์ชวนคนไทยเรียนรู้อยู่ร่วมกับความเปลี่ยนแปลงในงานใหญ่เพื่อสิ่งแวดล้อมครอบครัวข่าว 3 มหกรรมที่รักโลก 360 องศา 2014 Save the World Expo เมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาครับ
ความตื่นเต้นในวันนี้จะกลายเป็นพันธสัญญาในการรักสิ่งแวดล้อมต่อไปในอนาคตค่ะ
ความรู้ล้วนๆเลยครับที่ทำให้เรารู้ทันโลก
ช่วยคนละไม้ละมือครับมีโลกอยู่ใบเดียวจะได้มีโลกไว้อยู่ต่อไปเรื่อยๆครับ
ดีใจค่ะที่มีกิจกรรมครั้งนี้ขึ้นมาค่ะ
ขอสนุกมากนะครับกับขบวนพาเหรดของเราเพื่อรักษาสิ่งแวดล้อมนะครับ
จัดต่อๆไปนะครับเพื่อสิ่งแวดล้อมที่ดีของเรานะ
ขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนนะครับที่ร่วมกันรักโลกรักสิ่งแวดล้อมเพราะนี่คือ TV 360 นะครับ
สนับสนุนโดยกาแฟบัดดี้บีน 3 in 1 Extra Roast